คุณผู้ชมนะครับกับรายการ GameTalk ตามใจฉันนะครับผมไม่รู้คุณผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมางาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสาม ครับผมนี่ฮะนี่ก็คือบรรยากาศหน้างานเนี่ยกำลังต่อแถวกันใหญ่เลยนะครับผมโอ้เมื่อกี้เหมือนเห็นใครด้วยแต่ไม่เป็นไรฮะเสร็จแล้วทีนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับในนี้เนาะ เอ่อเป็นสำหรับคนที่ซื้อบัตรแล้วเข้างานนะครับ แต่ว่าใครที่ซื้อบัตรและเข้างานไปแล้ว คุณผู้ชมก็ไปเข้าที่ฝั่งนู้นได้เลยนะครับผมอ่าเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพอดี ก่อนที่ผมจะมาเริ่มไลฟ์สดเนี่ยครับผมได้เข้าไปดูในงานโดยสังเขปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา ค่อยๆเข้าไปกันดูครับว่าเออข้างในงานเนี่ยเป็นอย่างไรกันนะครับผมอ่าเนี่ยฮะตรงนี้ผมขออนุญาตผ่านละกันนะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะครับผมวันนี้ผมมาที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสาม นะครับ เราจะมาดู พาชมบรรยากาศงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องเสียงใดๆ แชทมาได้เลยนะครับ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเข้าทางนี้นะครับผม อ่าพอดีว่าเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าผมปั๊มไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าทางนี้ครับผมอ่าเอาเป็นว่าผมขอเริ่มต้นทางนี้ละกันนะฮะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย
ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ครับผมและทุกท่านนะฮะ
นี่ฮะ
เจอกับพิธีกร
นี่เข้ามาปุ๊บนะครับ
ไทยแลนด์
เป็นนี่เลยครับผมอ่ะ
หล่อจริง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูกันเลย
ไม่ใช่ใครที่ไหน
ใครคะ
นะครับ
ไม่ใช่ผมด้วยฮะ
อ้าวใครอ่ะอ้าวเมื่อกี้ที่เราตกลงมุกกันไม่ใช่อันนี้นะ
เขาเรียกว่าฉีกฉีก
เธอฉีกมุกมากต้องบอกว่าเจอกับสุดหล่อนะคะคนนี้เนี่ยเขาเป็นพิธีกรระดับตำนาน
แน่นอน
เพราะว่าแก่แล้ว
ยังอยู่
อ๋อโอเค
อ่ะวันนี้อยู่กับผมก๊อฟสืบพงษ์พงศักดิ์ครับ
และดิฉันสุนันท์ปอต้าวุฒเนอร์นะคะรับหน้าที่มาคู่เคียงข้างคุณก๊อฟแบบนี้
ต้องดึงตัวกลับมาครับเพราะว่าคุณเอเขาไปอ่านข่าวอยู่พักหนึ่ง
โอ้
ไม่ยอมรับ
ตอนนี้ยังอยู่
ไม่ยอมรับงานอ๋อตอนนี้อ่านอยู่นะ
เดี๋ยวเขาไล่ออก
ตรงนี้นะครับมันจะเป็นบูธของพวกเกมคอมทั้งหลายแหล่นะครับนี่ตรงนี้มี
โอเค
Intel ด้วย ดูเหมือนว่าจะมีการแข่งอีสปอร์ตด้วยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะแล้วก็ตรงโน้นเดิมเหมือนจะเป็นเวทีหลักนะครับ
ของ ซี พี ยู
เนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเลยจ้า
มาก่อน
โอเค
นะครับเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังที่มันทำให้ประสิทธิภาพของการเล่นเกมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
นี่ฮะ จะบอกคุณผู้ชมว่าผมเดินโดยสังเขปนะครับ
วันนี้ทาง Intel นะครับเราเปิดตัวเทคโนโลยีตัว Generation ที่สี่ในหลากหลาย Product
ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับก็เลยว่าอันนี้แบบ
นะครับตั้งแต่
เป็น first impression จริงๆผมยังไม่ได้
ไอห้าไอเจ็ดแล้วก็ ไอเก้า
เดินทั่วเลยนะครับก็เลยเดินเท่าที่เดินได้ดีกว่าครับผม
นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีขีดความสามารถที่
นี่ฮะเวทีหลัก
แตกต่างตาม use case ที่มันใช้งานนะครับ โดย ซี พี ยู ทุกตัวเนี่ยเราสร้างจากตัวเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Intel เซเว่น
ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะครับ นี่คืองาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสาม
นะครับ แล้วก็มี การอัปเกรดนะครับ
นะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะฮะ
ไอ เซเว่น เนี่ยเราเพิ่มตัวนะครับแล้วก็มีการทดสอบ
นี่ฮะนี่คือเวทีหลักจ้าโอ้เวทีหลักคราวนี้แตกไปจากครั้งก่อนเลยครับ ครั้งก่อนนี่ไปจากนู่นเลยครับผมอยู่ฝั่งนู่นเลยครับอ่าโอเคมาประมาณนี้ละกัน โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูที่บูธ sega กันนะครับผมก่อนที่ไปบูธ sega เนาะนี่
เป็นเกมพี ซี แบบตั้งโต๊ะหรือถ้าเกิดใครที่มีโน้ตบุ๊กนะคะสเปคแรงๆแบบสเปคเครื่องเกมเลยนะคะก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้นะคะมาเล่นได้นั่นเองค่ะ
นี้เลยครับ
วันนี้นะคะ item code อย่างที่บอกนะคะแจกตัวละครหลักถึงสามตัวฟรี
อ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู เวทีหลักนะครับ นี่เวทีหลักครับผม
ปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ตัวละครเทพๆเก่งๆนะคะคุณจะต้องไป
โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับนี่ฮะนี่คุณผู้ชมครับนี่คือบูธ bandai namco ครับผมเดี๋ยวค่อยว่าอีกที ก่อนอื่นนะครับเรามาดูบูธตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือบูธ sega จ้านี่ฮะโอ้นี่ฮะคุณผู้ชมโต๊ะแผ่นเลยครับ โต๊ะแผ่นเกมเอ่อ Sonic Super Stars อันนี้มีของแถมด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ มันจะมีของแถมด้วย มีของพรีเมียมด้วย
อ๋อมีของพรีเมียมด้วยโอเคครับผมฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมมีของสวิตเอ่ยเพย์สี่เพย์ห้าขายครับและราคาแผ่นครับนี่อยู่นี่เลยครับโอ้โห อุ้ยตายละคุณผู้ชมจะเจอเพลงลิขสิทธิ์เอง โอเคครับนี่ฮะนี่คือ Sonic Super Star นะครับผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะฮะ โอ้ยตายแล้วลบนี่นี่อันนี้คือ คุณผู้ชมอาจจะทราบข่าวนะครับว่าตอนนี้มีเกมมิคูเนี่ยเขาร่วมมือกับอีกเกมหนึ่งอยู่นะครับผมไม่เป็นไรผมยอมแล้วกันฮะ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าภายในงานนะฮะมันจะมีให้ลองเล่น Persona สามด้วยนะครับผมนี่ฮะ Persona สาม Remake นี่ฮะประมาณนี้เลยนี่คือ บูธ Sega ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ฮะรู้สึกจะมีแค่นี้มั้งฮะนี่ฮะคุณผู้ชมด้านหลังนี่คือเขาเล่น Persona สามอุ้ยนี่ฮะ อ๋อนี่ไงมี limited ด้วยคุณผู้ชม นี่ฮะนี่คือ limited ของ Persona สาม Reload นะครับนี่ อ่ะเอาประมาณนี้ละกันข้างหลังนี่เขาเล่น อ่า Like a Dragon แล้วก็ Persona สาม Remake นะครับส่วนฝั่งนู้นคงจะเป็น Sonic อะครับผมอ่า นี่ฮะ Sonic เดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกหน่อยละกันนะครับ จริงด้วยคุณผู้ชมครับตรงนี้เขาเล่น Sonic Super Stars แล้วก็อีกเกมหนึ่งด้วยนะครับผม คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้ก่อนเลยนี่นี่คือบูธของ Bandai Namco นะครับอ่าแล้วก็ข้างในนี้นะครับ <laughs> นี่เหมือนไหมครับ ตรงนี้นะครับเขาต่อแถวเล่นเกม Final Fantasy เจ็ด Rebirth อยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูครับว่า ถ้าจะต่อแถวไปเล่น Final เจ็ด Rebirth นี่ฮะทางเข้าอยู่นี่เลยครับมี open อยู่นี่เลยฮะอ่าเนี่ยครับ นี่แล้วทีนี้นี่ข้างในเขาเล่นกันครับเอาเป็นว่าเอาคร่าวๆแล้วกันเพราะข้างในเขาไม่ให้บันทึกภาพนะครับ นี่ฮะนี่ก็คือโอ้โห ยังสวยเลยนี่เซฟิรอสคลาวเดสเตอร์ทีนอ่าเนี่ยฮะโอเค แล้วนอกจากนี้นะครับใน บูธ bandai namco เนี่ยมีให้ลองเล่นเกมหลายเกมเลยครับนี่ฮะมันจะมี Dark Quest Monster The Dark Prince ด้วยของ Switch นะครับผมคุณผู้ชมไปโหลด demo มาเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ก็มี demo เหมือนกันก็คือ Star Ocean สอง Remake นะครับนี่ฮะแต่ว่า เนี่ยที่ข้างในมีให้ลองเล่นของ Switch แล้วก็ของ Play ห้านะครับ ซึ่งก่อนผมได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะนี่คือแผนผังบูธของบูธ bandai namco นะครับนี่ฮะนี่คือบูธ Final เจ็ด Rebirth ที่ผมได้เข้าไปนี่แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับผมอ่า ทีนี้ฮะเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้อีกหน่อยนี่คุณผู้ชมครับ ข้างในนี้นะครับมันจะเป็นบูธที่เราเล่นเกม tekken 8 ครับผมอ่าโอเคครับ เนี่ยบูธ bandai namco ก็จะมีประมาณนี้แหละครับนี่ อันนี้ฮะก็จะเล่นนี้ด้วยเนี่ยคุณผู้ชมคงทราบเอ๊ะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะเห็นได้ข่าวว่ามันเริ่มวางจำหน่ายไปนะฮะ นี่ฮะโอเคเกมนี้ครับ ไม่นึกว่าจะเอามาให้เล่นด้วย ในบูธ bandai namco ก็จะมีประมาณนี้แหละครับแต่เอาเป็นว่าเราไปดูเพิ่มเติมนิดนึงครับผมบูธ bandai namco นี่อันนี้เขาเป็น tekken แปดอย่างที่บอกครับ นี่ฮะแต่ว่า อ๋อดูเหมือนว่าน่าจะมีให้เล่นจอย arcade ได้ด้วยนะครับเห็นมีคนใช้ arcade stick โชว์อยู่โอเคประมาณนี้ครับ อ่ะโอเค ก็เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนครับบูธ sega กับ bandai namco จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาดูบูธอื่นกันบ้างนะครับนี่ มีบูธเกมคอมมาเพิ่มเติมเลยครับคุณผู้ชม นี่อ่ะ เอา bandai namco อีกหน่อยละกันนี่มีนารูโตะด้วยผมลืมบอกไปครับถ้าสำหรับใครที่กำลังจะซื้อเกมนี้นะครับแล้วก็มีเกม Sand Land ด้วยโอเค อันนี้ sao last recollection นะครับเกมออกไปแล้วนะฮะแล้วก็มีโหลด demo ด้วย นี่ฮะโอเคมาดูตรงนี้บ้างดีกว่าครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ โอ้ตายแล้วไม่น่าเชื่อว่าบูธ sega จะเจอเพลงลิขสิทธิ์ของมิคุไปอ่ะที่ดูแล้วกันครับอืม อันนี้ก็สามก๊กแท็กติกนะครับผมนี่มีโยกังโอ้โหนี่เกมเกมนี้ยุคตั้งแต่นู่นเลยสิบกว่าปีแล้วอืม แล้วก็ตรงนี้ครับมันจะเป็นของหัวเว่ย AppGallery ของหัวเว่ยนะครับนี่ มีหลายเกมให้เห็นเลยครับผมนี่ฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นมีนี่ครับ เป็นเกมที่อยากจะลองเล่นมานานมากแล้วแต่เอาจริงๆมันออกมานานแล้วนี่คือ Devil May Cry Peak of Combat นะครับเป็น Devil May Cry ที่ลง iOS Android นะครับผมอ่า เอาเป็นว่าตรงนี้เป็นบูธของหัวเว่ยนะครับผมนี่ฮะ โอเค เอตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของบูธ Gen Play นะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นบูธของ True d t a c ห้า จี เดี๋ยวเราไปสำรวจไปดูกันหน่อยครับว่าไอ้ True d t a c ห้า จี เป็นอย่างไรนะครับผม โอ้ยเมื่อยๆแล้วครับถือกล้อง อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่า เข้าไปดูนู่นนั่นนี่ได้นะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูด้านหลังอีกทีละกันนะครับ เดี๋ยวลองดู อ่า หัวเว่ยเพิ่มเติม อ่าหัวเว่ยเพิ่มเติมว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ฮะ หัวเว่ย App Gallery นี่มี Command and Conquer ด้วยนะครับผม อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้าง นี่มีบูธของ โอ เอส ด้วยครับทีนี้เกม The Sandbox Sandbox นะครับผม อ่า นี่ฮะ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็น โอเค Ragnarok นี่ตำนานเลย อันนี้ก็อุ้ยมีบูธบอร์ดเกมมาด้วยครับผม อืม อ่า เรามาดู True เพิ่มเติมหน่อย เมื่อกี้ True ดูแค่ด้านโน้น เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง นี่ฮะ นี่คือฝั่ง True <laughs> มีเล่น Street Fighter หกด้วย แถมมีภาคห้ามาภาคหกภาคหกฮะ โอเค ขออภัย มองเป็นภาคห้าไป นี่ฮะ ตอนนี้จะบอกว่า Street Fighter หก มี ดี แอล ซี เพิ่มมาสองคนแล้วนะครับ มีราชิตหนึ่งในนั้น แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นชื่อจริงๆแต่ผมจำไม่ได้แล้วช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Street Fighter หก เลยครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็เห็นได้ น่าจะเป็นบูธที่เราจะได้พบปะกับ พิธีกรของรายการของ online station นะครับผม อ่าเนี่ยฮะ แน่นอนว่าหลายคนคงรู้จักแน่นอนคือแป้งซีบิงแล้วก็ใครหลายคนเลย เอาประมาณนี้ละกันเนาะอืม โอเค ประมาณนี้ครับบูธ โอ เอส ไปดูฝั่งนู้นเพิ่มเติมดีกว่า เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้เพิ่มเติมบ้าง เป็น จี โอ ซี Play นะครับ อ่าสำหรับ Final เจ็ด Rebirth เดี๋ยวผมบอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิป short ละกันว่า อ่าความรู้สึกหลังเล่นเป็นอย่างไรโดยคร่าวๆนี่มี Marvel Spider-Man ห้า ด้วยครับบูธของ Razer อ่า อันนี้จะเป็น SteelSeries
สามารถมาติดต่อที่บริเวณจุดขายตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะคะสินค้าทุกอย่างนะคะที่มี
อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นบูธของ พี ซี ล้วนๆครับ เป็นขายพวก อ่าเกมอุปกรณ์ gaming ล้วนๆอ่ะหลายยี่ห้อเลย อืม
เก้า
อ่ะเดี๋ยวดูบูธ bandai namco เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ <laughs> นี่อันนี้เป็นด้านข้างครับ เอาด้านข้างบ้าง อ่ะกลับไปตรงนี้ต่อ
แม่เหล็กอยู่แบบนี้นะคะ
ตรงนี้ก็
ตัวสาย
นี่
ก็จะมีความยาว
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านขาย ไอ ดี เหมือนกันเนาะ อะไรอ่ะ บูลาโป มีให้เล่น เพย์ ห้าอีกต่างหากครับ อันนี้กอตวฝั่งโน้นสไปเดอร์แมน อันนี้เรากลับมาที่บูธ Sega แต่ว่าขอผ่านแล้วกันเนาะไปทางนี้ดีกว่า อ่านี่ BlueActive นะครับ hoyoverse แน่นอนว่า hoyoverse นี่หนีไม่พ้น Honkai Star Rail กับ Genshin เนาะอืม โหนี่เอาจริงๆผมมองว่านี่น่าจะเป็นบูธที่คนเยอะที่สุดแล้วก็ว่าได้นะจากที่สังเกตมา โอเคเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นต่อดีกว่านะครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับฝั่งนู้นมันจะมีงาน Water Festival สองพันยี่สิบสามเขาจัดร่วมกันนะครับผู้จัดงานเดียวกันเลยจ้าอืม แต่ว่าผมคงไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่า มันเป็นงานเอ่อเกี่ยวกับพวกของเล่นล้วนๆผมขออนุญาตไม่เข้าไปแล้วกันนะครับผมจะเอาเฉพาะฝั่ง อ่า Thailand Game Show แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราสำรวจค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะครับ นี่บิลลี่บิลลี่นะครับคุณผู้ชม บิลลี่บิลลี่ บูธอนิเมะที่หลายคนรู้จักกันดีแล้วผมทำคลิปให้มีมี Sonic Super Stars ไปติดที่ไอ้นั่นด้วยครับโอเค อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน นี่มีขายของอีกแล้วครับนิชชินก็มาอ่าฮะอ่ะเอาตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันครับ นี่ อะไรอ่ะอ๋อ ผมอิกดาโคนิคอลฮะชื่อเกมอ่าอันนี้ก็เป็นกระทิงแดงหรือเรดบู อ๋อตรงนี้เป็น Street Fighter ห้าอีกบูธหนึ่งแล้วครับ ไม่ใช่ Street Fighter หก Street Fighter หกอีกบูธหนึ่งโอเค อันนี้อ๋อโอเค อันนี้ก็เป็นด้านหลังครับมาขายของเหมือนกันอ่าเนี่ยฮะอุปกรณ์ gaming มีอุปกรณ์ gaming ขายด้วยนะครับสวัสดีคุณคิงเจเดอร์เจด้วยนะครับผม แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับถ้าคุณผู้ชมได้ยินหรือไม่ได้ยินยังไงช่วยคอมช่วยแชทมาหน่อยนะครับผมโอ้มีสวิตช์ด้วยเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับเอาตรงนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นบูธขายของเออ่าเลเซอร์อ่ะลองไปดูบูธเลเซอร์หน่อยว่าเป็นอย่างไรเนาะ เดินดูรอบๆนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ฮะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาสำรวจแบบลึกๆอีกทีแล้วกันนี่โอเค นี่ฮะเลเซอร์ขายของปึ๊บอ่ะไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วเอาตรงนี้ก่อนละกันคุณผู้ชม นี่มี HyperX ด้วยครับ โน่น hoyoverse เหมือนเดิมอ๋อ Honkai Star Rail กับ Honkai Impact สามอยู่นู่นโอเคครับ นี่อ่ะไปดูหน่อยเอาเป็นว่าผมให้คุณผู้ชมดูด้านนอกแล้วกันเพราะว่ามันต่อคิวเยอะมากเออ ผมถึงบอกคุณผู้ชมว่า hoyoverse เนี่ยคงจะเป็น บูธที่ต่อคิวเยอะที่สุดในงานนี้แล้วก็ว่าได้ นี่ฮะ ขอย้ำอีกทีนะครับว่าฝั่งโน้นจะเป็นทางเข้าไปงาน Wonder Festival นะครับ แล้วก็เอาจริงๆไม่นึกนึกไม่ถึงเลยว่ามันจะทะลุกันได้อะครับผมอ่า นี่ฮะ เนี่ยตรงนี้จะมีโต๊ะอาหารสำหรับอาหาร ซี พี ที่ขายอยู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ดีกว่า อ๋อมีบูธ Phoenix มาด้วยฮะบูธ Phoenix Next อ่าเนี่ยฮะบูธ Phoenix Next จ้า เอไทเตอร์อิมแพค เอมี Super Flux อะไรด้วยนะครับ นี่บูธ Signo ครับฟาร์มเฮาส์ Signo นี้ผมก็มีจอยตัวหนึ่งอยู่ เป็นจอยรองรับสวิตแต่ว่าน่าเสียดายที่ มันไม่รองรับ gyro นะฮะโอ้ นี่มี Logitech ด้วยครับ อืม ซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าจอยเนี้ยจอยของ Signo เนี่ย ถ้าจะคุณผู้ชมมาเล่นของสวิตแบบ perfectly เลยนะ ผมมองว่า อ่าไปซื้อยี่ห้ออื่นดีกว่า เพราะอันนี้ผมมองว่าน่าจะเหมาะ พี ซี มากกว่าครับ
พี่กำลังคิดอยู่ว่า
นี่ฮะมี Predator Intel หลายอย่างเลยนี่มี โอ เอส อีกแล้วครับ มีขายเสื้อ หรือเปล่าเนาะเออใช่ใช่คุณผู้ชมขายเสื้อจริงด้วย อ่า เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆแล้วกัน Wonder Festival โอ้โหโรงงานนะ โอเค แล้วก็เถ้าแก่น้อยเด โอ เอส ครับ ไม่ใช่ เอ๊ะอันนี้บูธของ Thailand Game Show จริงๆครับ เป็นขายเสื้อ โอเค เอ Predator ลงก็ไปทางเข้างานอีกงานหนึ่งนะครับ Wonder Festival เหมือนกัน ต้องบอกคุณผู้ชมนี้ก่อนนะครับว่างาน Wonder Festival เนี่ย ตอนนี้ผมมานี่คือ โอ้โห คนคนทางคนเข้างานเนี่ยเยอะเอาเรื่องอยู่นะ ไม่รู้ว่า มันน่าจะมีบูธอะไรสักอย่างเนี่ยเขามีขายของ limited นะครับพอดีผมไม่ได้ตามนะครับผม อ่ามาดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าเข้างานมาก็จะเจอ True Money แล้วก็นี่เลยครับ เนี่ยเถ้าแก่น้อยประมาณเนี้ยครับ โอเค อ่ะโอเค ประมาณนี้ครับ มาดูทางนี้บ้างครับ น่าจะปิดน่าจะใกล้หมดแล้ว อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นพวกขายคอสเพลย์ เน เลโกบ Roblox นะครับเนมีขายตรงนี้เลย มาดูฝั่งสวิตกันบ้างนะครับผมนี่ฮะ เหมือนตรงนี้ไม่รู้เขากำลังจะเล่นโอ้ยคุณผู้ชมเล่นไอ้นี่ด้วย Super Mario Bros. Wonder ฮะเตี้ยเปิดมาก็รู้เลยว่าเกมอะไร จะบอกคุณผู้ชมว่าผมเล่นไปโดยสังเขปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวผมคง อาจจะทำคลิปเป็นความรู้สึกหลังเล่นโดยสังเขปละกันสำหรับ Super Mario Bros. นะครับ อ่านี่ฮะ เอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมดูประมาณนี้ละกันว่าบูธ Nintendo Switch ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมอ่า อันนี้ก็คือขายของครับผมขายของมามาดูนิดนึงละกันครับ ไม่แน่ใจว่าตัวแผ่นมาหรือยังนะอ่าไม่เป็นไรตัวแผ่นน่าจะน่าจะมาหรือน่าจะมาแล้วมั้งครับไม่แน่ใจอ๋อเดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าเห็นแผ่นแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยเอาจริงๆนะบางคนเนี่ยได้แผ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า สำหรับผมซื้อดิจิตอลจ้าเอ้คุณผู้ชมครับนี่คือแผ่นเกม Super Mario Bros. Wonder นี่อันนี้เป็นกล่องเปล่านะครับ แล้วก็ด้านหลังเอ ถือซะว่าผม unbox ให้ดูแล้วกันว่าตัวกล่องเป็นอย่างไรนะครับผมเรียบร้อยครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้นิดอีกหน่อยแล้วกัน โอเค โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเราไปสรุป งานไปสรุปหลังจากที่ผมได้เดินงานแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตออกจากงานนะครับเราจะไปสรุปกัน ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะตอนที่ผมพูดไปนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมออกมาข้างนอกแล้วโอ้โห เดี๋ยวรีวิวหลังเดี๋ยวพูดถึงความรู้สึกหลังเข้างานแล้วกันแต่ Final เจ็ด Rebirth เดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะครับ อ่า เอางี้ละกันคุณผู้ชมครับ ปีนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่างานมันเล็กกว่าปีก่อนนิดนึงอ่าแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะทะลุไป Wonder Festival สองพันยี่สิบสาม ได้ด้วยนะครับผมอ่าโอเค แล้วก็รายละเอียดงานนะครับ ผมแปะไว้ใน description แล้วว่ามีรายละเอียดงานแล้วก็อะไรบ้างนะครับผมคุณผู้ชมก็เข้ามาที่งานได้เลยนะครับซึ่ง เอาจริงๆนะโดยส่วนตัวผมมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก่อนงานเปิดเพราะกลัวว่า Final เจ็ด Rebirth เนี่ยอาจจะมีคิวเยอะแต่ว่าตอนเข้าไปตอนแรกเฮ้ยคิวไม่ได้เยอะอย่างที่คิดเลยเพียงแต่ว่าไอ้ที่รอเกม ลานนี่รอเกมแม่งโคตรแคบอ่ะผมพูดแค่นี้ละกันนะฮะอ่าโอเค คุณผู้ชมก็ลองมาที่งานนี้ได้เลยนะครับซึ่งแนะนำว่าให้ซื้อบัตรล่วงหน้ามาจะดีกว่านะครับผมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมาซื้อเนี่ยมาซื้อหน้างานได้แต่ว่าผมเดาว่าคนคงซื้อล่วงหน้ามาก่อนแล้วหรอมั้งครับผมอ่าโอเค เอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้นะครับกับรายการ GameTalk ตามใจฉันกับพาชมบรรยากาศงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสาม แบบไลฟ์สดนะครับผมผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ขอย้ำอีกทีว่าเดี๋ยว Final เจ็ด Rebirth ผมขอทำคลิปแยกละกันแล้วก็ ส่วน Super Mario Bros. Wonder เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีก่อนว่าผมจะทำคลิปเป็นความรู้สึกหลังเล่นโดยสังเขปหรือยังไงนะครับอ่ะขอจบเพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ